ช้อปปิ้งทุกครั้งควรตรวจตรา ไปเห็นป้ายเซลปักรา วิ่งพลาน โดนแหกตาก็มา ร้องแรกกันเอ่ย อุ๊ยนั่นเซลหรือไร ไปก่อน ลาที เซลอะไรยะรอด้วยอ้ายโอ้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 ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Oh my god
ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้า ตลกตกเก้าอี้ หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ ประกาศภาวะฉุกคิด เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการประกาศภาวะฉุกคิดจุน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 สมัยนี้นะครับกิจกรรมยั่วเงินในกระเป๋านะครับมันเยอะครับทั้งทัวร์ทริปช็อปชิมชิลโอ้ยแต่ยุคนี้นะครับจะซื้ออะไรมันต้องระวังครับจะหยิบมับหยิบมับใส่รถเข็นไม่มองมาไม่ได้ครับหรือจะดูแต่ราคาอย่างเดียวเนี่ยนะฮะว่ามันแพงหรือเปล่าเนี่ยมันก็เห็นจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป ผมหัวเราะแทบตาย
มันมีอะไรครับ
ผมขำขันครับ
เรื่องที่ขาช็อปอย่างเราๆท่านๆต้องระวังกันให้มากๆเลยนะฮะก็คือป้ายราคาครับไม่พบป้ายราคาสินค้าเอ่ยติดราคาไม่ตรงกับที่บอกไว้เอ่ยวางสินค้าไม่ตรงกับป้ายราคาเยอะแยะครับความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเราต้องดูแลตัวเองนะครับยังมีอีกจำพวกนะครับซึ่งยึดมั่นถือมั่นกับการซื้อของทีละหลายๆชิ้นครับเพราะเชื่อจนฝังหัวแล้วครับว่าเมาส์โลเนี่ยถูกกว่าครับดูให้ดีนะครับว่ามันถูกกว่าจริงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้หมายถึงแค่ความคุ้มค่านะครับเพราะบางทีนะครับเราก็ลืมนึกไปว่าของบางอย่างนะครับเราอาจจะไม่ต้องการมันมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ได้ครับเปลืองพื้นที่เก็บซื้อไว้แล้วลืมหรือว่าสุดท้ายเนี่ยเก็บนานจนมันหมดอายุเนี่ยก็ต้องทิ้งอยู่ดีครับบางทีความคุ้มค่านะฮะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขราคาที่ซื้อมาก็ได้นะครับ
หมูปิ้งจ้า หมูปิ้งจ้า หมูปิ้ง หมูปิ้งไหมจ้าพ่อรูปหล่อ
โอ้โห
หมูปิ้งไหม
เออเออเออก็ดีเหมือนกันเจ๊เออนี่เจ๊ขายไงอ่ะ
ไม้ละสามจ้าสามไม้สิบเอาไหม
งั้นเอาสามไม้เจ๊สามไม้จ้ะ
อ่ะใส่ถุงใส่ถุงไม่ต้องใส่ละถือไปเลยถือไปเลยกินให้อร่อยนะจ๊ะ
โอเค อ่ะโอเคโอเค
หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้งไหมจ้าสามไม้สิบไม้ละสามสามไม้สิบจ้า
เฮ้ย โอ้ยตายตายตายขอจูนตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมเปิดประตูห้องน้ำมาร้องไห้แทบตาย
มันมีอะไรอะครับ
โถ ส้วมโถ
ส้ มนุษย์ยุคเราๆท่านๆนะครับมีความอ่อนแอทางสมองบางอย่างนะฮะกับคำว่าเซลล์จริงๆเลยนะครับนี่ผมไม่ได้ว่าหรือว่าสั่งสอนใครนะครับเพราะผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกันครับมีกรณีที่หลายๆคนนะฮะอาจจะเคยประสบพบเจอนะฮะคือการหลอกเซลล์ครับหลอกเซลล์คือยังไงล่ะครับสมมุตินะครับว่าราคาสินค้านั้นมันติดป้ายไว้แปดสิบบาทครับอยากจะส่งเสริมการขายโดยการขึ้นป้ายลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคเลยงั้นเราติดราคาใหม่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแปะทับราคาสินค้าแปดสิบบาทเดิมไว้ เหลือหกสิบบาทราคาดั้งเดิมอยู่ที่แปดสิบบาทครับลดไปให้ยี่สิบบาทเท่ากับลดไปราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเรื่องนี้นะครับมันแตกโพละออกมาเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะครับมันเกิดจากความไม่รอบคอบของร้านค้าเขาเองครับเอาป้ายใหม่มาแปะทับป้ายเดิมโลดเลยครับคนบางคนเขาขี้สงสัยนะครับเฮ้ยทำไมป้ายมันหนาจังอ่ะลองแบบลอกแกะมาดูนิดนึงได้ไหมอ่ะ ครับมาดูกันที่การซื้อขายของออนไลน์กันบ้างดีกว่านะครับการซื้อขายแบบผ่านอินเทอร์เน็ตครับหรือที่เรียกกันแบบ inter inter ว่า e-commerce นั่นแหละฮะ
E-commerce ย่อมาจาก Electronic Commerce หรือที่เรียกว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงการประกอบธุรกิจการค้าผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรสาร โทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นช่องทางที่มีความสำคัญที่สุดในปัจจุบัน โดยมีระบบอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงผู้ซื้อและผู้ขาย ให้สามารถทำการค้ากันได้ นี่ก็ว่าจะเอาหมูปิ้งไปขายแบบออนไลน์ดูนะคะ Go Inter ค่ะ <laughs> one six three three six ten.
ซื้อได้ตั้งแต่พิซซ่ายันแหวนเพชรครับเรียกได้ว่าของที่ประกาศขายอยู่ในพื้นที่โลกไซเบอร์เนี่ยนะครับไม่ต่างอะไรกับพื้นที่ค้าขายสินค้าในโลกแห่งความจริงเลยนะครับเผลอๆเนี่ยนะฮะจะเป็นที่ที่สามารถค้นหาสินค้าและบริการได้อย่างหลากหลายกว่าแล้วก็ยังสะดวกกว่าและบางกรณีราคาดีกว่าอีกด้วยนะครับเพราะเจ้าของสินค้านะครับไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ขายของแพงๆนะครับตามทำเลยอดนิยมครับจึงสามารถตั้งราคาสินค้าได้ต่ำกว่าครับแม้จะต้องมีการบวกค่าจัดส่งแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีครับกับการใช้บริการอีคอมเมิร์ซครับแต่จะแน่ใจได้ยังไงล่ะครับว่าของที่ซื้อมาจากใครก็ไม่รู้เนี่ยลำพังเนี่ยเห็นหน้ากันทุกวันเนี่ยมันยังหลอยช้ำใจเลยวิธีการเบื้องต้นในการปกป้องตัวเองที่ควรปฏิบัติจนเป็นนิสัยก็คือเก็บหลักฐานการติดต่อซื้อขายเอาไว้นะครับเช่นเนื้อหาอีเมลสลิปโอนเงินที่ยืนยันตัวตนได้นะครับหรือใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างน้อยเนี่ยก็มีเอาไว้ไล่เบี้ยได้นะครับยังปลอดภัยกว่านะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับพวกอาชญากรทางอินเทอร์เน็ตมันร้ายครับชนิดที่ว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันคันไม่ตายยกตัวอย่าง กรณีแบบนี้ครับ นายฟุวินโจรใจบาปอยากได้โทรศัพท์บีบีรุ่นใหม่ล่าสุดบังเอิญไปพบกับนายจอนที่กำลังประกาศขายโทรศัพท์มือถือในอินเทอร์เน็ตพอดีนายฟุวินจึงประกาศขายโทรศัพท์รุ่นเดียวกับนายจอนในราคาที่ถูกกว่าเมื่อมีนายบิวสนใจและมาติดต่อขอซื้อโทรศัพท์กับนายฟุวินนายฟุวินจึงทำทีไปขอซื้อโทรศัพท์กับนายจอนโดยบอกว่าจะให้เงินไปส่วนหนึ่งก่อนที่เหลือจะจ่ายวันรับของแล้วนายฟุวินก็ขอหมายเลขบัญชีธนาคารนายจอนไปแล้วนายฟุวินก็เอาบัญชีนายจอนไปให้นายบิวเมื่อนายบิวโอนเงินเข้ามาทำให้นายจอนเข้าใจว่าเป็นเงินของนายฟุวิน เมื่อนายจอนซื้อขายแลกเปลี่ยนโทรศัพท์กับนายฟูวินเรียบร้อย ไม่นานนักนายบิวก็แจ้งจับนายจอนเพราะคิดว่าโกงเงิน ส่วนนายจอนก็ซวยไปที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ส่วนนายฟุวิน อาชญากรตัวเอก็ลอยนวลหนีหายไปพร้อมกับได้บีบีโทรศัพท์ใหม่ล่าสุดไปครอง
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ
เอาละครับเรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าอีคอมเมิร์ซมันกว้างใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากอันความรู้เท่าหางอึ่งอย่างผมนะฮะหรือว่าอย่างเราเราในทีมงานเนี่ยนะคงไม่มีปัญญาที่จะอธิบายทุกปัญหาคาใจได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้นะครับคนไอทีตัวจริงผู้มีญาณแก่กล้านะฮะตอบได้ทุกคำถามเจาะลึกได้ทุกประเด็นนะฮะขอเชิญพบกับคุณหลามแบไต๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหโอ้โหสวัสดีครับด้วยครับนะฮะ
ครับเลยนะฮะ
วันนี้ได้รับเกียรติมากเลยครับนะฮะยินดีมากนะฮะวันนี้รายการของเราพูดถึงเรื่องราวของการค้าขายแต่ว่าหนึ่งอย่างที่กำลังอยู่ในกระแสพอสมควรเลยก็คือเรื่องราวของอีคอมเมิร์ซนั่นเองนะหรือว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ในฐานะที่เป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในวงการไอทีพัฒนาการของอีคอมเมิร์ซในประเทศเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนครับ
ยินดีมากครับ น่า ฮะ หนึ่งถึงสิบแล้วครับ
ใช่ครับ
ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมนับกันนะครับ
เราต้อง
ระดับหนึ่งครับ
ฮะฮะหนึ่งเลยเหรอฮะ
เรามีอีคอมเมิร์ซมาหลายปีแล้วนะครับคุณจร
ใช่ไงฮะอืม
แต่เราไม่ไปไหนเลยครับ
อ้าวทำไมฮะมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือคนไทยไม่ไว้ใจกันครับเราเนี่ยได้รับการปลูกฝังเป็นวัฒนธรรมไทยมาแต่นมนานมากแล้ว
ครับผม
อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าเราก็เลยทำอีคอมเมิร์ซกันเพียงแค่ครึ่งทางโพสต์ขายของบนอินเทอร์เน็ตเราเข้าไปเห็นอุ้ยสนใจสินค้าตัวนี้น่าซื้อ
อืม อือฮึ
โทรไปเลย
อืม
พี่ครับมาเจอกันตรงหน้าบ้านผมได้ไหม
อ๋อฮะ
เดี๋ยวผมจะซื้อของจ่ายเงินสดๆยื่นเงินใส่พี่พี่ยื่นของใส่มือผม
ตรงนั้นเลย ครับผม
มันอีคอมเมิร์ซตรงไหนครับ
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> อันนี้ก็คือน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สเกลความพัฒนาของอีคอมเมิร์ซในบ้านเรายังคงมั่นคงและคงที่อยู่ที่อันดับหนึ่ง
อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น
โอ้โห
ทุกวันนี้ก็พอมีการพัฒนาอยู่บ้าง
ครับ
นะฮะอย่างเว็บไซต์ที่เป็นการซื้อขายออนไลน์แบบมาตรฐานถูกต้องในเมืองไทยก็มีนะครับมันมีระบบรองรับคือคุณจรอย่างเช่น
ครับ ครับผมอืม
ระบบ PayPal
ครับผม
แปลเป็นไทยว่าจ่ายเถอะเพื่อน
ครับผม
จ่ายไปเลยเพื่อน
จ่ายเลยเออฮะ
นะไม่ต้องกลัวเพื่อนไม่ต้องกลัวมีปัญหามาเคลียร์กับ
ครับผม
PayPal
อ๋อ
นะ
อ๋อ
สมมติคุณจรสั่งซื้อของจากคนคนหนึ่งซึ่งคุณจรไม่รู้จักคุณจรรูดบัตรเครดิตไปฟับถึงเวลาของส่งมาเป็นกล่องเปล่า
ครับ เอ้ย
เรียบร้อย
ก็คิดว่าโดนโดนแล้วอ่ะคือยังไง
พอคุณใช้ระบบ PayPal เราสามารถท้วงติงกลับไปที่
ครับ
PayPal ได้ว่าเฮ้ยของที่ส่งมาน่ะมันเป็นของปลอม
Hey you I I I ไม่ได้คล้อง
อ่าพูดภาษาไทยก็ได้มันมันมีสาขาในเมืองไทย
ครับผม อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ
PayPal เนี่ยจะดึงเงินของเราไว้เพราะเงินที่จ่ายไปครั้งแรกเนี่ยไม่ไปถึงผู้ขายทันทีนะครับ
อืม
มาอยู่ที่ PayPal ก่อนคือเขาจะมีการเป็นตัวกลางขึ้นมาแล้วก็คอยตรวจเช็คทั้งผู้ขายและผู้ซื้อเพราะจริงๆแล้วมันหลอกกันได้ทั้งคนซื้อคนขายนะครับ
อือฮึ ครับผม
คนซื้อก็หลอกได้นะครับจ่ายเงินไม่ครบบ้างอะไรหรือไปสร้างเงื่อนไขกันอ่าแล้วก็ไม่จ่ายส่วนที่เหลือ
อ่าฮะแต่ได้ของมาแล้ว แล้วก็ อ๋อ
มีได้เหมือนกันทั้งสองฝ่ายไม่มีใครท้วงติงนะระบบการจ่ายเงินก็จะจ่ายออกไปการซื้อขายก็จะจบ
อือฮึ อืม เคลียร์ไป อ๋อ
ด้วยดี
ขอย้อนกลับมาที่เรื่องของไอ้เว็บดีลต่างๆอ่
นะ
ที่เขาแบบว่าผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าผ่านเว็บนี้เนี่ยนะคะคุณจะได้แบบลดถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ของฟรีไม่มีในโลก
นั่นสิ
ของถูกต้องถูกอย่างมีเหตุผลมันต้องมีเหตุผลซ่อนอยู่ในนั้นว่าเพราะอะไรมันถึงถูกส่วนใหญ่เขาจะมีเงื่อนไขเป็นดอกจันเล็กๆอยู่ข้างล่าง
เล็กมากเล็กมาก
เล็กมากซึ่งเราใช้แว่นขยายส่องแล้วเรายังอ่านไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับผมพิกเซลแตกทันทีอีกหนึ่งอย่างที่น่ากลัวมากๆเพิ่งมีข่าวออกไปโครมๆกันไปบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งการที่จะต้องให้ลูกค้าเนี่ยต้องมีการกรอกเลขบัตรเครดิตอะไรต่างๆข้อมูลของตัวเองเนี่ยเข้าไปอย่างเว็บชื่อดังอย่างของโซนี่อย่างเงี้ยฮะเออนะฮะก็ยังโดนแฮ็กเลย
อืม ครับ นี่
เออใช่ไหมแล้วแฮกเกอร์นี่ก็ยังแบบว่ามาพยองอีกนะโอ้โห โซนี่นี่อ่อนดอยมากเว็บใหญ่ๆยังโดนน่ะแล้วไอ้เว็บเล็กๆก็มีสิทธิ์ที่จะโดนได้เหมือนกัน
นับภาษาอะไรก่อนโซนี่โดนแฮ็กนะครับ
ครับ
มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่โดนแฮ็กครับซึ่งไม่น่าจะโดนแฮ็กเลย
เอาละครับ
หน่วยงานความมั่นคงและปลอดภัยของสหรัฐอเมริกาหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐเพนตากอนยังโดนแฮ็ก
อุ้ย
แล้วโลกนี้จะเหลืออะไรครับปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งแฮกเกอร์ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อือฮึ ครับ
แฮกเกอร์นี่คือคนที่เขียนไวรัสเดิม
ครับผม
เนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้ปราบไวรัสได้เก่งขึ้น
อือฮึ
คนเขียนไวรัสตกงาน
ครับผมเบื่อเซ็ง
ก็เลยผันตัวเองเปลี่ยนอาชีพมาเป็นแฮกเกอร์ดีกว่ารับจ้างแฮกเพราะว่ามีคนจ้างเยอะ
ครับ โอ้มีคนจ้างด้วยเหรอฮะ
ใช่ฮะที่เขาไปแฮกตามที่ต่างๆนี้คือมีคนจ้างพวกที่ถูกจับไปสู่ไปนั่งในเมืองจีนแล้วก็โทรศัพท์มาหลอกเราให้เราไปกด
อ๋อ
เอ ที เอ็ม
อ๋อ
พวกนี้ก็ถือเป็นแฮกเกอร์เหมือนกัน
อันนี้ก็ถือเป็นแฮกเกอร์อีกทางหนึ่ง
เดี๋ยวพอเขาแฮกกันหมดจนประเทศใหญ่ๆในโลกนี้โดนแฮกหมดแล้ว
ครับผม
ถึงตอนนั้นประเทศเล็กๆอย่างเรานี่แหละครับเตรียมตัว
โอ้โห
หลายคนชอบถามผม
ครับผม
ว่าเวลาเราเนี่ยเราจะป้องกันแฮกเกอร์ได้ยังไง
อือฮึ
ผมขอบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่านั่งเฉยๆครับทำตาปิบๆไว้เผื่อเขาจะสงสาร
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ทางเดียวที่จะป้องกันได้ครับตัดบัตรเครดิตทิ้งตัดบัตร
ครับ
เอ ที เอ็ม ทิ้งถอนบัญชีออกจากธนาคารไปฝังไหหลังบ้านไม่มีใครมาแฮกได้
อันนี้ปลอดภัยคืออย่าไปเชื่อมโยงกับอะไรก็ตามที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ถูกต้อง
ฟังแล้วดูสิ้นหวังมากเลยครับพี่หลามครับ
ก็ไม่ถึงกับสิ้นหวังซะทีเดียว
ครับผมอืม
ในโลกนี้ย่อมมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เสมอ
อ่าครับผม
ถ้าสมมติเราอยากจะใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ตอยากจะซื้อของจับจ่ายใช้สอยบนอินเทอร์เน็ตจริงๆแต่อยากได้ความปลอดภัย
อือฮึ ครับ อือฮึ
คุณจรเคยได้ยินคำว่า virtual credit card ไหมครับบัตรเครดิตจำลอง
ไอ เออมันคืออะไรครับ
เป็นบริการของธนาคารซึ่งธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยแทบทุกยี่ห้อมีหมดนะฮะ
มีหมดแล้ว
แต่คนไทยไม่ค่อยรู้
เออกับผมคนนึงไม่รู้ครับ
ใช่ผมก็เพิ่งรู้
ครับอ่าฮะ อ๋อเหรอครับโอเค
คือเราอยากจะควบคุมปริมาณการใช้จ่ายหรือว่าไม่ให้บัตรเครดิตของเราเนี่ยมันตัดจนเกินจำนวนได้
อือฮึอือฮึ
เราต้องควบคุมจำนวนเงินไว้ก่อน
ครับผม
โดยการเปิดบัญชีขึ้นมาบัญชีหนึ่งเล็กๆใส่เงินเข้าไปสัก สองพัน บาทสมมติคุณจรตั้งใจไว้แล้วว่าจะซื้อของยังไงก็ไม่เกิน สองพัน บาทเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วไปเปิดบริการ web card หรือว่า virtual credit card เปิดเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีตัวบัตรเลยนะครับไม่มีบัตรบัตรนี้ไม่มีให้เอาไปใช้ที่ไหนได้เลย
อือฮึ ครับ อ่าฮะมีแค่ตัวเลขรหัส
มี แค่ตัวเลขสิบสามหลักเวลาเราจะไปซื้อของออนไลน์เราก็ใช้ตัวเลขนี้กรอกเข้าไป เขาก็จะหักบัญชีซึ่งหักมาที่บัญชีนี้ซึ่งถูกตั้งเอาไว้แค่
อืม
สองพัน บาท
อื ม
มันมาแฮกเราเราบัญชีนี้มีเป็นศูนย์มันก็เอาเงินเราไปไม่ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองเออเพราะฉะนั้นมันก็จะเชื่อมโยงมาที่ไอ้บัญชีใหญ่ของเราไม่ได้ว่างั้น
ดีไหม ถูกต้อง
มีให้บริการอยู่เกือบทุกธนาคารแล้วใช่ไหมฮะในเมืองไทย
ใช่แล้ว
แต่อีกหนึ่งอย่างครับที่ตอนนี้หลายต่อหลายคนต้องเผชิญกันพอสมควรเลยกลโกง phishing
ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคกลโกงที่เรียกว่า phishing เนี่ยทำเอาไว้สำหรับหลอกคนที่เซ่อซ่าเท่านั้น
คนที่เซ่อซ่านี่เราจะรวมตัวอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยอ่ะครับ
นะ ฮะ หลักการของ phishing ก็คือปลอมเว็บขึ้นมาทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่านี่คือเว็บของธนาคาร
อือฮึ
นี่คือเว็บของการซื้อขายออนไลน์
อือฮึ ครับ
แล้วพอเราเผลอเข้าไปเนี่ยอย่างพวกนี้ส่งอีเมลมาหาเราบัตรเครดิตของคุณได้รับการอัปเกรดให้วงเงินสูงขึ้นเป็นประมาณห้าเท่ากรุณาเข้าทำการกรอกแบบฟอร์มตัวนี้โดยด่วนธนาคารจะทำการอัปเกรดระบบบัตรเครดิตของคุณให้ทันทีเลย
อือฮึอือฮึ
โอ้ดีใจอยากอัปเกรดมานานแล้ว
ครับ โอ้โหนี่เราแบบเครดิตดีขนาดนี้เลยเนี่ยเออ
อยากเป็นหนี้เยอะๆ
เออเออเอออยากจะช็อปลุดปืนลุดปืนครับ
หรือบางทีเขาก็ทำให้ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาอีกนิดหนึ่งคลิกที่ลิงก์ของธนาคารของเราแล้วเข้าไปทำการคลิกที่ลิงก์พัวไปที่เว็บมาปุ๊บโอ้โหหน้าตาเหมือนเว็บธนาคารพาณิชย์ที่เราใช้ประจำ
อือฮึ อ่าน่ะ ครับ ครับ
โอ้ยแน่นอนของจริงแน่นอนกรอกแบบฟอร์มกรอกตัวเลขบัตรเครดิตกรอกรหัสผ่านทุกอย่างบอกเข้าไปหมดเลยกดโอเคโป้งฟิวไปเรียบร้อยครับ
อือฮึ ซึ่งเขาเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เขามีทุกอย่างแล้วนี่ครับเขาก็เอาตัวเลขนี้ไปสั่งซื้อของไปทำการโอนเงินไปทำการกู้เงิน
ทำได้ทุกอย่างอะว่างั้น
มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ phishing หลอกเราไม่ได้
ครับ
คือ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ ยู อาร์ แอลก็คือที่อยู่หรือทะเบียนบ้าน
ครับ อืม
ของเว็บไซต์แห่งนั้น สมมติคุณจรมีบัญชีธนาคารอยู่ที่ธนาคาร แพนด้า ดอทคอม
อ่าอ่าอ่าครับ
โจรที่ทำ phishing เนี่ย
ครับ
จะทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา เขาไม่สามารถทำบน ยู อาร์ แอล ที่ชื่อว่า แพนด้า ดอท คอม ปลอมได้เพราะมันมีของจริงอยู่แล้ว
อืม อ่าครับผม
เขาก็ต้องไปดัดแปลงชื่อเล็กน้อย
อืม
อย่างเช่น แพนด้า
แพนดราอ๋อ
ดอทคอมใส่ตัว R เข้าไปหรือใส่ตัว N อะไรตามหลังเข้าไป
อ๋อ โอเค
จะต้องเหลียวมองดูตรงนี้ก่อน
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่คนคนที่หลอกเนี่ยเขามีความเพียรและพยายามมากกว่าเราเยอะนะ คนหลอกเนี่ยกำลังใจดีมาก
ครับ
มันก็ส่งมาหาเราเรื่อยๆครับ
ไม่แคร์ไปเรื่อยๆ
ไม่มีปัญหาวันนี้คุณไม่พลาดสักวันคุณอาจจะพลาด
ตอนนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าแฮ็กอีเมล
กรณีอย่างนี้เรียกว่า
ครับ
hoax ครับ
hoax
เป็นการหลอกลวง
อือฮึ
หรือแปลเป็นไทยว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จส่งมาเลยสมมติคุณจรได้รับเมลฉบับหนึ่งจรจ๊ะนี่ป้ามาท่าเองนะจ๊ะ
ครับ อือฮึ ป้ามาท่า
ตอนนี้ป้ามาท่ากำลังตกระกำลำบากมีปัญหาเรื่องบัตรเครดิตและก็โดน
ครับ
call center หลอกไปหลายแสนบาทเลยทีเดียว
เออฮะ
ป้ามาท่าช็อตมากเลยเดือนนี้
ครับผมแล้วอีเมลนี่ก็ใช่เลย
ฮะ อีเมลป้ามาท่าเลย
อ่า
ส่งหากันทุกวันทุกเดือนทุกปีไม่มีตัวปลอมแน่นอนอันนี้ยิ่งทำให้เราเชื่อเข้าไปใหญ่
อือฮึ สนิทใจครับอีก
วิธีการก็คือคนพวกนี้จะไปขโมยอีเมลของเรามาทันทีที่ขโมยอีเมลได้มาคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ทุกๆอีเมลของเราก็จะมี contact list
อือฮึครับ
มีที่อยู่ address book ที่เราติดต่อบ่อยๆเขาก็จะเปรียบเทียบดูข้อความเมลเดิมๆที่เราคุย
ครับผม ครับผม อืม
ว่าเราอ่ะเป็นญาติกันหรือเปล่าบางคนอาจจะเคยยืมเงินกันทางอีเมลมาแล้ว
ครับผม
โอ้อันนี้เข้าเข้าทางมากๆลักษณะการขโมยอีเมลทำได้สองวิธี
ครับ
หนึ่งคือปล่อย บอทเข้ามาในเครื่องเรา
บอทนี่คืออะไรฮะ
บอทคือหุ่นยนต์ชนิดหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในอินเทอร์เน็ตพวกนี้จะวิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ตเยอะกว่าเราอีกถ้าเปรียบเทียบนะครับสิบส่วนมีคนวิ่งอยู่สักสองส่วนที่เหลืออีกแปดส่วนเป็นบอทครับบอทนี่ถูกใช้ทำงานต่างๆนานามากมายบนอินเทอร์เน็ตอย่างเช่นวิ่งไปดูว่าสถิติใครใช้อินเทอร์เน็ตเปิดเว็บไซต์ไหนมากที่สุดก็จะส่งเว็บโฆษณามาหาเรา Facebook ก็มีบอทนะ
ครับผม อืม ครับ ครับผม
Facebook ก็จะวิ่งมาหาเราบ่อยๆว่าเราเปิดหน้าอะไร
อือฮึ
เราคุยกับคนไหนเรื่องสินค้าอะไรบ้างก็จะส่งโฆษณาใกล้เคียงมาให้เราอ่าอันนี้บอทในด้านดี
อืม ครับผม
บอทในด้านไม่ดีก็คือแฮกเกอร์ปล่อยออกมาแล้วก็วิ่งเข้ามาดูว่าหนึ่งเครื่องมี email address อะไรบ้างเขาก็จะตรวจจับว่า email address นี้ถูกใช้ที่ไหนบ่อยที่สุดสมมติใช้ที่บ้านบ่อยที่สุด
อือฮึ
ที่บ้านคุณจรอาจจะไม่ได้มีระบบป้องกันการแฮกไว้เลยบอทตัวนี้ก็จะไปรายงานแฮกเกอร์ว่าบ้านนี้โล่งเปิดประตูหลังบ้านไว้
อือฮึ จัดหนัก
เขาจะมาฝังอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Keylogger Keylogger นี่คือเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่จะเก็บทุกอย่างที่เราพิมพ์
โอ้โหเก็บหมดเลยเหรอฮะ
ฮะทุกตัวอักษรคีย์บอร์ดที่คุณจรพิมพ์คุยกับแฟนแชทกับน้องกิ๊กคนนั้นคนนี้เห็นหมด
เออ อ๋อครับ อันนี้คือเรื่องราวสมมุตินะฮะ
ทุกอย่างมันจะถูกส่งไปหาแฮกเกอร์หมด
ครับผม
รวมไปถึง username และ password ขโมยอีเมลได้แล้ว
ต้องยังไงเราต้องมีการเปลี่ยน password อยู่เรื่อยๆหรือว่าต้องยังไงฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับคุณจรเปลี่ยน password เมลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
เมื่อสักสองเดือนที่แล้วครับ
สองเดือนเลยครับโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ครับผม เฮ้ยโอเคฮะ
ฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้อีเมล address
ครับผม
แบบบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยฮะ
ครับ
เปลี่ยน password ครั้งสุดท้ายคือตอนที่ตั้ง password ครั้งแรก สมัครตอนไหนตั้งอะไรไว้ก็ใช้อย่างนั้นไปแล้ว password ง่ายมากศูนย์หกตัว
อ๋อ อืม
เก้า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 บางคนนะ
ครับผม
password password เลยครับ P A S S W O R D
อ๋อพิมพ์อย่างนั้นเลยทำให้แฮกเกอร์ทั้งหลายหวานหมู
หวานหมูมากตั้ง
อ่า
password ให้มีจำนวน
ครับ
เยอะเข้าไว้
ครับผม
เพื่อป้องกันการ random password
อือฮึครับผม
เพื่อป้องกันการสุ่มตั้งแต่แปดตัวจนถึงสิบสองตัวจะปลอดภัยมากพยายามเปลี่ยน
ผม ครับผม
password บ่อยๆทุกๆเดือนหรือสองเดือนครั้งก็ยังดี
ครับผมอ่ะ
ฮะ
อันนี้ผมว่าเป็นหนึ่งคำถามสุดท้ายดีกว่าอาชญากรรม <laughs> บนอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าบนโลกไอทีที่ที่พี่หลามคิดว่าโอ้โหมันไอเนี่ยมันหนักสุดแล้วแหละเท่าเท่าที่เคยสัมผัสโลกไซเบอร์มาเนี่ย
ฮะ เกิดขึ้นปีนี้เองครับ
อือฮึ
เมื่อกลุ่มแฮกเกอร์ทั้งโลกนะครับคือแฮกเกอร์เนี่ยปกติเขาจะเป็นแบบบ้านใครบ้านมัน
ครับ เขามีสมาคมเหรอฮะหรือว่าอะไรฮะ
ใช่
มาตั้งสมาคมกัน
ใช่ก่อนหน้านี้มันก็บ้านใครบ้านมันอยู่กันไปแฮกกันไปตามประสีภาษาของใครของมัน
ครับ คือคือแต่ละคนก็จะอินดี้ครับ
อยู่ดีๆไม่รู้นึกประหลาดอะไรขึ้นมามารวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกลุ่มแรกชื่อว่า
ครับ
Anonymous ไม่ประสงค์จะออกนาม
ครับผม
แหม
แหม แหม
รวมกันครับเป็นร้อยคนนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ยกพวกไปแฮกตามหน่วยงานต่าง
โอ้โหแค่คนเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ๆอ่าอย่างโซนี่ที่โดนนี่คือโดนเป็นกลุ่มนะครับต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งตั้งเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมาอีกกว่าเดิมอีกเพื่อที่จะอาละวาดทั้งโลกเพื่อสร้างผลงานฝากเอาไว้ให้คิดถึงกันในปี
ครับผม ครับ
สองพันสิบเอ็ด นี้
ครับผม
เหมือนเป็นอัลบั้ม top hit
โอ้ตายแล้ว
รวมเล่มอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ใหญ่กว่า
ครับ
Anonymous ประมาณสิบเท่า
อู้ใหญ่กว่าอีกฮะ
มีเป็นพันครับ
โอ้โหตายละ
ชื่อว่า RuSec
รูเซ็ต
แปลว่า Anti
อืม
ความปลอดภัยทั้งปวง กลุ่มนี้แหละครับที่ไปแฮกเพนตากอนที่สหรัฐ
โอ้โห แล้วก็แฮ็กสำเร็จด้วยใช่ไหม
แล้วก็เอามาโชว์ คือไม่ได้เอาข้อมูลไปทำร้ายนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
กลุ่มนี้คือสร้างชื่อเสียง
นี่ไง ไปเอามาแล้ว
อ่าแฮกเสร็จปุ๊บเอาข้อมูลทั้งหมดมา นี่คือความลับทางการทหารของสหรัฐอเมริกาแบ
เย้
ให้ดูกัน LulzSec ดูเหมือนจะไม่มีใครทำลายล้างได้เลย เพราะเป็นกลุ่มเป็นก้อน ดูมีพลังมหาศาล
อือฮึ
สุดท้าย แฮกเกอร์บ้านๆเบเบครับที่ไม่ได้เข้าสมาคม
ครับ
หรือว่าอาจจะหน้าตาดีไม่พอที่จะมาอยู่ในวงเดียวกับเขา
ครับ อ่าฮะครับ
ก็รู้สึกว่าความยุติธรรมมันต้องเกิดครับ
อ่าฮะ
แฮกเกอร์ individual เราเรียกว่าอะไรแฮกเกอร์อินดี้
อินดี้
ทั้งหลายทั่วโลก
ครับผม
พร้อมใจกันแฮก LulzSec ครับ
เอาจริงเหรอฮะ
ครับแฮกเกอร์มารวมกัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนโดยไม่ได้นัดหมายมาก่อน
<laughs> วันแฮกเกอร์บูชา
วันแฮกเกอร์บูชาดีมากวันนี้
อ่า โอ้โห ครับ
ก็รวมกันอัด LulzSec ตอนนี้ LulzSec กลับบ้านบ้านเก่าหมดเลย
ครับผม
บ้านใครบ้านมันกระเด็นกระดอนหมดเรียบร้อย่โลกถึงได้สงบจนถึงทุกวันนี้ครับ
เอ อ โอ้โห คุณอินดี้ทั้งหลายครับ
ครับ
คุณตัวจริงครับ สุดยอด ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องราวบันเทิงนะครับ แอคชั่นบู๊ล้างผลาญเลยหรือเปล่า จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะฉะนั้นทุกข้อมูลนะครับที่เราได้รับนะฮะจากพี่หลามในวันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะฮะยังไงต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแฟนๆทุกคนนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่หลามมากเลยนะครับขอบคุณนะครับน่ารักที่สุดเลย
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ
และกลับมาพบกับ สิบ อันดับ Top สิบ สุดสวิงริงโก้ของเราแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้จะขอเสนอ สิบ อันดับสุดยอดสินค้าออนไลน์ที่ไม่รู้ว่าเสนอขายมาได้ยังไงเนี่ย อันดับ สิบ ครับ ขายความบริสุทธิ์ครับ มันคือการขายครั้งแรกครับ เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับในสังคมออนไลน์ครับ โดยมากเนี่ยก็ใช้มุกซ้ำๆกันครับ หาค่าเทอมอะไรเงี้ยครับ นี่มาติด Top สิบ กันได้ไงเนี่ย เปิดดูโซเชียลเน็ตเวิร์กดีมีเต็มเลย อันดับ เก้า ครับ หนูน้อยชาวอังกฤษวัย สิบ ขวบนะครับ ประกาศขายคุณยายตัวเองทาง eBay ครับ บอกสรรพคุณเสร็จสรรพขี้บ่น ขี้เมื่อย และออกจะขี้เมาครับ แต่ก็มีข้อดีนะครับ คือชอบเล่นเกมและกอดหลานครับ ราคาคุณยายเนี่ยขึ้นไปหลายหมื่นปอนด์เลยนะครับ หนูน้อยเนี่ยก็บอกว่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ผิดกับคุณยายครับ ซึ่งบอกว่าค่าตัวฉันเนี่ยต้องเป็นล้านเนี่ย อันดับ แปด ครับขายภาษาครับ สมาคมภาษาเยอรมันครับ เคยประกาศขายภาษาเยอรมันนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนตื่นตัวในเรื่องภาษาวิบัติในภาษาเยอรมันครับ น่าลองในไทยนะครับ ชิมิชิมิครุคริครุคริ อันดับ เจ็ด ครับ ขายอาหารที่ถูกกินเหลือในวันคริสต์มาสครับ แต่ชาวอังกฤษรายนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเอาเงินไปสมทบงานวิจัยมะเร็งนะครับ ไม่รู้ว่าข้างล่างมีดอกจันบอกว่าเป็นคริสต์มาสเมื่อสามเดือนที่แล้วหรือเปล่า อันดับ หก ครับ ขายคำปรึกษาครับ จากวัยรุ่นอัจฉริยะเขาโฆษณานะครับว่าผู้ที่ประมูลสูงสุดนะจะได้รับสิทธิ์ในการถามคำถาม ห้า ข้อครับ ถามอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่มีรายงานนะครับว่าสุดท้ายการประมูลจบลงอย่างไรครับ อันดับ ห้า ขายน้ำเหลือก้นถ้วยของเอลวิส เพรสลีย์นะครับที่เคยดื่มนะครับขนาดน้ำเนี่ยก็ปริมาณไม่ถึง หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ ยังขายได้ตั้ง หนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ one two three เดี๋ยวต้องขายน้ำอันดับ สี่ ครับ ขายเมืองครับ เมืองบริดจ์เวลในแคลิฟอร์เนียนะครับ ที่มีประชากรเพียง ยี่สิบห้า คนเท่านั้นครับ ซื้อเมืองเนี่ยได้คนด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย อันดับ สาม ครับ ขายเนยแข็งที่กินค้างไว้อายุ สิบ ปีครับ เนยแข็งที่ว่าเนี่ยนะครับ ปรากฏภาพพระแม่มารีครับ หรือถูกขายไปในราคา เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ไม่ยอมขายเด็ดขาดครับ เก็บไว้ขอหวยดีกว่าครับ กินยาวๆอันดับ สอง ครับนายพอล ออสบอร์นจากอังกฤษนะครับ ประกาศขายภรรยาของเขาครับบน eBay โดยกล่าวหาว่าเธอเป็นชู้กับเพื่อนร่วมงาน การประกาศขายเพื่อประจานเช่นนี้นะครับ มีให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ผัวขายเมีย ขายเมียกับชู้ ขายผัวพ่วงเมียน้อย โอ้ เยอะครับ และอันดับหนึ่งก็คือขายชีวิตครับนายเอียนพุชเชอร์ชาวอังกฤษผู้อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะครับได้เปิดประมูลทั้งชีวิตของเขาครับทั้งบ้านเพื่อนตำแหน่งงานเพื่อทิ้งชีวิตเดิมๆอันแสนเศร้าหลังจากที่ถูกภรรยาทิ้งไปแต่สุดท้ายครับก็ต่ำกว่าราคาที่นายพุชเชอร์คาดว่าจะได้รับแต่ก็เอาเถอะครับยังไงซะนะครับคุณเอียนแกก็ได้ขายชีวิตของแกไปสมปรารถนาแล้วนะครับหวังว่าคงมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคงได้เจอแกอีกแน่นอนบน eBay ครับและนั่นก็คือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai PBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ประกาศนะครับสัปดาห์หน้านะครับพบกันใหม่นะครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้วันอังคารห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ